กุ้ง ก้อยจุ้งก้อยจุ้ง ก้อยกุ้งกินกันจ้า จะปรุงให้เบิ่ง ก้อยกุ้งนะจ้า ใส่พริกป่น พริกป่นน้ำหอม เนาะค่ะเนาะ ใส่พริก แล้วก็ใส่อะไรอีก ชูรสเล็กน้อยหนึ่ง ชูรสน้อยหนึ่ง แล้วก็ข้าวคั่วหอมหอม ข้าวคั่วหอมหอม น้ำปลา ค่ะเนาะแล้วก็มะนาว ปูดปูดมะนาวด้วยจ้ะบีบมะนาวใส่ ก้อยกุ้งนะคะไปสอนมาได้เออ น้องสาวมาให้ อุ้ยหืม ปูด คนตรงเลงตรงเลงเหรอพี่น้อง อืมจะแซ่บแท้ หอมห่วยห่วย ก้อยกุ้งกุ้งนอนนะจ๊ะเด้อ ก้อยกุ้งนอน แซ่บบ่ล่ะคือบ่เป็นตาแซ่บฮะ กุ้งนอนจ้ะก้อยกุ้งนอน จะแซ่บบ่พี่น้อง คนไปคนมาแล้วชิมก่อนนะจ๊ะกุ้งนอน มะนาวไม่ถึง มะนาวอีก มะนาวไม่ถึงมะนาวต้องถึงนะคะ ปลาร้าด้วยน้ำปลา หอมไหมเอ่ย หอมบ่จ้า อืม อร่อยแล้วพี่น้อง ฝากมาเด้อ ก้อยกุ้งนอนจ้า ใส่หอม แล้วก็ใส่หอม ใส่หอม กุ้งนอนครับกุ้งนอน อร่อยบ่ แต่แซ่บบ่พี่น้องกุ้งนอนแล้วตายเบิดแล้วนอนเบิดแล้ว ชิมดูก่อน
ไม่อย่าง
อืมอร่อย แล้วแล้วครับ มึงบ่ไปซื้อมันบ่
เนี่ยไปว่าลงเนี่ย
บ่บ่ไปไหมไป เอากินกุ้งแล้วไปไปแบ่งนั่นกินของมันน่ะนะจงไว้มันจะสองไม้ เอาถ้วยมาเอาถ้วยนี่เอาถ้วยนี้ก็ได้
นอน
นอน หมูเอ้ยปิ้งนั่นอยู่หั่น จางเข้ม แต่บักนาวบ่ บักนาวอยู่นอกอยู่ในตู้ไปใส่ เรียบร้อยค่ะกุ้งเต้น นอนแล้ว อืม อืมเข้มแล้ว แซ่บอยู่ด้วยล่ะต่อท่าอยู่ อืม ผักอยู่ในตู้ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ของแดงเลย
อืมแซ่บ การไปก็บอกไปละ จะแซ่บอยู่ด้วยตำ
คน
เดี๋ยวไปกินพอรถไปห้าง น้าบ่ถึงเอาโยนจิตมอง มะนาวไม่ถึงมะนาวบีบใส่อีกในตู้เย็นมีอยู่ มาเด้อจ้า กุ้งเต้น อร่อยมาก สมอยากอยู่ด้วยเนี่ยอร่อยจ้า อุ้ยอุ้ย <laughs> ไป กินกันกุ้งเต้นอร่อยอร่อย มาเด้อ มาเด้อกินกุ้งเต้นเด้อย่างไปหากล้องข้าวเหนียวเลยเด้อ ไปกินใส่ละเด็กหน่อยมัน อึ๊บ อืม ผักหลายๆเลยเนี่ย เดี๋ยว ชิมมันก่อน ชิมดูก่อนหิว หิวหิวหิว มีผักอย่างแน่มาผักในตู้ เต็มอยู่เด้ กินก่อนเนาะหิว สลอดแตก <laughs> ห้องตายอยู่
ยังแบบ
สลอดแตกห้องตายอยู่บัด
แม่กินตำยัง
น้ำปลา ขาดไปกับบ่ไปตัว แม่ไม่ได้อยากได้แหละแต่เด้อ ตำป่าตำ ขาไก่กับทอกัน แต่แต่สียา
เงินสดปะ
หืม
เงินสดปะ นี่บาท ฮะ
อืมเอาจะบาท
พันหนึ่ง
บ่พอ
หืม
เดี๋ยวเบิ่งกันบ่พอดอก ไปซื้อของ อ๋อซุปมื้อนี้บ่ทันไปตอนนี้
นี่เหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้า มีหกหนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าบ่
อืม อมละพันหนึ่ง
ไม่ บ่มี
เรากดมากเลย ไม่กินตำยัง อืม
ฮะ ตามมารถแม่บ่ได้อยากอันนั้น พ่อกินข้าวป่ะพ่อ ว่า พ่อทำอะไรหนูนอนไหม มาลืม มาเด้อ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้าเด้อกินก้อยกุ้ง
แม่นี่เขาไป
เงยขอไม่เยอะ